สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาพบกับคุณวิมลปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือ ไอ ที ดี นะครับ วันนี้ คุณวิมลจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำโขงนะ หรือว่าหลายคนเรียกว่า จี เอ็ม เอส เนี่ยจะเป็นการพัฒนาสู่ความยั่งยืนด้วยนวัตกรรมได้อย่างไรนะครับ สวัสดีครับ คุณวิมลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิรัตน์ท่านฟังทุกท่านครับ
นะ จี เอ็ม เอส นะ ชื่อเป็นทางการ
ครับครับก็จริงๆก็เป็นชื่อที่ ที่คนไทยคุ้นเคยส่วนหนึ่งนะครับถ้าพูดเป็นแบบไทยก็คือลุ่มแม่น้ำโขงนะครับหรือว่าแปลมาจาก Greater Mekong Sub-Region
ครับ
ก็คือกรอบการพัฒนาประเทศที่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับถ้าพูดกันง่ายๆคือ ก็ประกอบด้วยประเทศจีนนะครับประเทศเมียนมาลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามจีนนั้นเป็นเฉพาะจีนตอนใต้นะครับซึ่งเป็นเป็นดินแดนที่ลุ่มแม่น้ำโขงพาดผ่านนะครับ ก็เป็นกรอบความร่วมมือที่ มีเขาเรียกว่ามีกลมีสาระสำคัญนะครับในการมุ่งเน้นในการที่จะให้ภูมิภาคนี้เนี่ย สร้างความร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งโดยมี engine โดยมีกลไกทั้งเรื่องของการพัฒนาความเชื่อมโยงนะครับแล้วก็การ การขับเคลื่อนการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนในภูมิภาคนะครับโดยมีธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี เนี่ยเป็น ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ให้การส่งเสริมนะครับทั้งด้านการให้เงินกู้การส่งเสริมด้านเทคนิคด้านการพัฒนาด้านวิชาการนะครับ แล้วก็เป็นความเป็นกรอบความร่วมมือที่ ที่มีองค์กรขับเคลื่อนชัดเจนนะครับ เราได้ยินสถาบันลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งตั้งอยู่ที่ เชียงที่ขอนแก่นนะครับมีบทบาทหน้าที่ในการประสานความร่วมมือมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะครับ เพื่อที่จะสร้าง network ในการทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งก็เป็นกรอบที่ผมคิดว่ามีความสำคัญกับประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราก็ค้าขายกับภูมิภาคนี้เยอะนะครับในเพื่อนบ้านของเรารวมทั้งจีนเองก็มีบทบาทสำคัญในการค้าขายลงทุนในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็เป็นกรอบความร่วมมือที่มีการประชุมกันมาอย่างต่อเนื่องมีความต่อเนื่องนะครับในการทำงานร่วมกันตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเลยนะครับขณะนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบที่ active มากในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกันทุกประเทศครับ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง มีการประชุม จี เอ็ม เอส Summit เรียกว่าระดับผู้นำประเทศไปประชุมกันเลยนะฮะ
ครับครับ
มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างไหมครับคุณวิมล
ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจคือการประชุมครั้งนี้ มีเรียกเป็นเบอร์หนึ่งของทุกประเทศไปนะครับ ก็มีประเทศไทยก็มีท่านนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมนะครับแล้วมีรัฐมนตรีที่มีบทบาทสำคัญ ในการ พัฒนาใน จี เอ็ม เอส เข้าร่วมนะครับแล้วเราได้เห็น จีนนะครับให้ความ ให้ความสำคัญการพัฒนากรอบนี้ก็มีนายกรัฐมนตรีของจีนเข้าร่วมด้วยแล้วก็ มีผู้นำของเมียนมาเข้าร่วมด้วยปกติเนี่ยเมียนมาจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ ครั้งนี้ก็ไปแล้วก็ได้มีการ ออกแถลงการร่วมประชุมอย่างเป็นทางการนะครับในกรณีของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าบทบาทของเราค่อนข้างโดดเด่นนะครับเพราะท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของการ การนำนวัตกรรมเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาในภูมิภาคนี้นะครับซึ่ง ท่านก็ได้พูดถึงนวัตกรรมที่สำคัญที่น่าสนใจก็คือท่านบอกว่าประเทศไทยนั้น มีนวัตกรรมที่น่าสนใจก็คือการพัฒนาภาคการเกษตรนะครับการนำภาคการพัฒนาภาคการเกษตรที่ใช้ตลาดเป็นตัวนำใช้เทคโนโลยีในการ ในการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรนะครับการเข้าถึงตลาดแล้วก็ การการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองท่านพูดถึงที่น่าสนใจคือการที่ประเทศไทยมีความก้าวหน้า ในระบบการชำระเงินระหว่างประเทศนะครับหรือ คิว อาร์ Payments นะครับซึ่งก็ ก็เป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานของเราก็คือว่าหลังจากโควิดเนี่ยคนไทยก็ให้ความสำคัญกับการการใช้บริการการเงินการชำระเงินแบบออนไลน์มากขึ้นนะครับแล้วก็เรามีระบบ Mobile Payment ที่ทุกคนเข้าถึงนะครับตอนนี้คนไทยทุกคนก็ใช้เงินใช้จ่ายเงินกันผ่าน mobile ได้นะครับแล้วก็ เราเองก็เป็นมีบทบาทนำในการที่จะพัฒนาการชำระเงินระหว่างประเทศซึ่งเป็น เป็นพื้นฐานที่สำคัญของการค้าผ่านอีคอมเมิร์ซนะครับรวมทั้งขณะนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวในภูมิภาค นี้นะครับนอกจาก จี เอ็ม เอส เนี่ยก็มีทั้ง อินโดนีเซียนะครับมี จีนแล้วก็มีสิ่ง แล้วก็ประเทศ ฮ่องกงนะครับสามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ใช้จ่ายเงินโดยใช้ คิว อาร์ Payment ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของประเทศไทยนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีท่านก็เรียนว่า ประเทศไทย มีความมุ่งมั่นนะครับในการนำนวัตกรรมเข้ามาเพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของคนในภูมิภาคนี้นะครับและและผมคิดว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่สำคัญในการที่ประเทศไทยจะถ่ายทอด นวัตกรรมเหล่านี้สู่ภูมิภาค จี เอ็ม เอส นะครับซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ทำให้ภูมิภาคนี้เนี่ยนำไปสู่การพัฒนาที่ก้าวไปด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นภูมิภาคที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาประชาชนนะครับก็คือว่าเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางสร้างความเชื่อมโยงการติดต่อนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นว่าเป็น statement ที่สำคัญของประเทศไทยในฐานะที่เราก็เป็นสมาชิกหนึ่งของ จี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีบทแข่งขันทางด้านการค้าและการลงทุนในภูมิภาคนี้ครับ
ในแง่ของการแบ่งปันทรัพยากรนะครับเพราะว่าลุ่มน้ำโขงนี่ก็ผ่านหลายประเทศเลยนะฮะ
ครับครับ
รวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ย การแบ่งปันทรัพยากรว่าเป็นน้ำหรือว่าสิ่งที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยนะครับ มันได้พัฒนาหรือว่ามันได้ ข้อตกลงอะไรที่ที่ที่เป็นที่พอใจทุกฝ่ายหรือยังหรือว่าต้องดำเนินการไงต่อ
คือประเด็นเรื่องของการการจัดสรรทรัพยากรในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับจริงๆก็ มีการพูดกันในหลายเวทีนะครับแล้วก็ หลายๆประเทศในภูมิภาคนี้ก็จะมีความ คล้ายๆว่ามีประเด็นที่เห็นร่วมกันว่าการจัดการน้ำนะครับซึ่งก็ ทั้งการที่บางครั้งบางช่วงเวลาน้ำมากเกินไปน้ำน้อยเกินไปนะครับก็ส่งผลกระทบต่อ ประเทศที่อยู่อาศัยใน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 ภูมิภาคนี้นะครับ สปป.ลาวเองก็สร้างเขื่อนนะครับในการที่จะแบ่งปันน้ำออกไปนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้านะครับจีนเองก็มีการ จัดสรรน้ำในในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญบางครั้งน้ำเยอะน้ำน้อยก็มีข้อมูลบอกว่าการที่จีนปล่อยน้ำออกมาก็ก็มีส่งผลกระทบต่อประเทศในภูมิภาคนี้นะครับแต่ว่า ในการประชุมครั้งนี้นะครับผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีเวทีในการหารือกันอยู่นะครับในภูมิภาคจีนด้วยกันนะครับก็ยังไม่ได้มีการหยิบยกขึ้นมานะครับแต่ว่าก็มีการพูดจาในเรื่องอื่นอย่างเช่นทางอ้อมอย่างเช่นเรื่องของ การจัดการภัยพิบัตินะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่อาเซียนเนี่ย และก็ จี เอ็ม เอส เนี่ยได้รับผลกระทบร่วมกันแล้วก็การการจัดสรรทรัพยากรเพื่อเพื่อการพัฒนายั่งยืนนะครับประเด็นนี้พูดอ้อมๆนะครับแต่ว่า บางทีในประเด็นที่รู้สึกว่าประเด็นอ่อนไหวเนี่ยก็จะมีเวทีการประชุมกันอยู่นะครับนอกนอกจากกรอบ จี เอ็ม เอส หรือ Greater Mekong Sub-Region แต่ผมเรียนว่าประเด็นที่คุณจรัสพูดถึงเนี่ยในบางในในทุกครั้งที่ที่ที่ผมได้มีโอกาสไปประชุมนะครับไม่ว่าจะเป็นประชุมทางวิชาการต่างๆเนี่ย ก็จะมีนักวิชาการ ถามถึงเรื่องนี้เสมอนะครับว่า สมาชิก จี เอ็ม เอส หรือว่าสมาชิกที่อยู่ ตามลุ่มน้ำโขงเนี่ยจะจะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะครับเพื่อเกิดความเป็นธรรมและไม่ให้ประเทศใดประเทศหนึ่งได้ได้รับผลกระทบในกรณีของไทยก็เหมือนกันการที่เราเกิดน้ำท่วมในภาคเหนือนะครับก็มีกระแสส่วนหนึ่งว่าก็มีการจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำโขงที่บางที น้ำจะมากเกินไปแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรของเรานะครับก็เป็นเรื่องที่ น่าจะต้องหาวิธีคุยกันอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งด้านการพัฒนาที่มีการพูดคุยกันเยอะในประเด็นนี้ครับ
ครับ แต่ว่าหลักการสำคัญคือว่าถ้าระดับผู้นำเนี่ยจับมือกัน มั่นใจให้ความมั่นใจด้วยกันว่าจะร่วมกันพัฒนา
ครับ
ภูมิภาคสมาชิกที่อยู่ในกรอบความร่วมมือมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่มันจะต่อยอดไปสู่สู่ความสำเร็จเหล่านั้นเหล่านั้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคือคือบางครั้งเนี่ยนะครับการเจอกันของผู้นำเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณนะครับเป็นการส่งสัญญาณว่าทุกประเทศเนี่ยจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจะมีฉันทามติร่วมกันในการพัฒนาซึ่ง ในการประชุมครั้งนี้เราก็เห็นบทบาทของทุกประเทศที่ที่ได้จับมือกันที่ได้ออกแถลงการณ์ทั้งในรูปที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่สำคัญ ก็คือการการยกระดับการพัฒนาให้ภูมิภาคที่มีความยั่งยืนนะครับ ความยั่งยืนก็มีวัดกันอย่างหลักก็คือเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ต่อหัวสูงขึ้นนะครับลดความเหลื่อมล้ำทั้งในประเทศระหว่างประเทศซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากของภูมิภาคนี้นะครับเพราะว่า ประเทศไทยเราเองก็เป็นประเทศที่ ค่อนข้างที่จะมีระดับการพัฒนาที่ล้ำหน้าไปนะครับเรามีรายได้ประชากรต่อหัวอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองพัน สามพัน เวียดนามอาจจะมากที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับแต่ว่ายังยังต่ำประเทศของไทยจีนเองนะครับก็มีสอง สองมณฑลที่ ระดับการพัฒนาค่อนข้างไปไกลนะครับรายได้ประชากรต่อหัวก็สูงกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ก็คือว่าทำยังไงให้ภูมิภาคนี้เนี่ย มีก้าวเดินไปด้วยกันก็คือการพัฒนาที่ไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังและก็คำนึงถึงความยั่งยืนซึ่งจุดนี้ครับจุดนี้ประเด็นเรื่องความยั่งยืนเป็นประเด็นที่ที่อาเซียน จี เอ็ม เอส ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องของ การพัฒนายั่งยืนนะครับที่ที่ นำเอาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาเป็นตัวตั้งในการในการให้ความสำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ การให้ความสำคัญกับ climate change นะครับให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเป็นเจตนารมณ์ร่วมกันของประเทศสมาชิกใน จี เอ็ม เอส ที่จะร่วมมือร่วมกันนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย ภูมิภาคนี้ก็ยังเปิดกว้างนะครับให้ให้ความร่วมมืออื่นเป็นกลไกขับเคลื่อนด้วย ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบความร่วมมือ บี ไอ ของจีนซึ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับ การพัฒนาที่ที่มุ่งเน้นการให้ความสำคัญกับ ความร่วมมือระหว่างสองประเทศไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างลาวกับกัมพูชาก็มีการยกขึ้นมาพูดถึงนะครับซึ่งซึ่งก็ถือว่านี่เป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็ นัยยะสำคัญของ จี เอ็ม เอส ก็คือว่ามีมีธนาคารของตัวเองนะครับคือมี เอ ดี บี ซึ่งก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการเงินสีเขียวหรือ Green Finance นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกประเทศเนี่ยได้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับการลดผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมหรือ climate change นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณประธาน เอ ดี บี ในการที่ให้การ สนับสนุนไทยในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของ climate change ก็ต้องพูดถึงการเข้าถึงเทคโนโลยีสีเขียวนะครับซึ่งทำยังไงให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถมีเงินทุนที่นำมาใช้ในการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีได้ไปสู่ Green Technology อันนี้จะมีความสำคัญที่สุดซึ่งก็เราโชคดีนะครับที่ที่ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเนี่ยมี มีศักยภาพในการให้ให้กู้นะครับแก่ประเทศสมาชิกเพื่อนำมาพัฒนาในการสร้างและยกระดับเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีสีเขียวอันนี้มีความสำคัญมากครับ
ก็เรียกว่าเป็นเวทีระหว่างประเทศที่ ที่ทุกประเทศน่าจะมีส่วนได้ประโยชน์นะนอกจากเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ต้องแบ่งปันกันแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่ความร่วมมือด้านอื่นด้วยนอกเหนือจากแวดวงใน
ครับ ครับ
ซี แอล วี ที่ซ้ำไปคือไปเชื่อมกับจีนแล้วประเทศนอกนอกประเทศกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ ก็ต้อง เราต้องยอมรับว่าตลาดที่ยังมีศักยภาพอยู่ที่มีผู้บริโภคอยู่ประมาณสัก สองร้อย ล้านคนเนี่ยก็คือ จี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ เราผมย้ำเสมอว่าเวลาพูดถึงศักยภาพผู้บริโภคเนี่ยอย่าไปดูรายได้ประชากรต่อหัวนะครับ ต้องดูต้องดูหลายๆเรื่องดูในแง่ของรายละเอียดด้วยนะครับ คนลาวอาจจะมีประชากรแค่ไม่ถึงสิบล้านคนแต่ว่าเขามีทรัพยากรเขามี เขามี ความชื่นชมต่อสินค้าไทยนะครับแล้วก็ได้ทำเรื่องของความเชื่อมโยงมาระดับนึงเพราะฉะนั้นเรื่องของการโฟลว์ของสินค้าการค้าชายแดนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับในการที่จะใช้ จี เอ็ม เอส เป็นตัวขับเคลื่อนเพราะว่าถ้าเราพูดถึง จี เอ็ม เอส เราจะพูดถึงเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ สิบสอง อาร์ สาม อาร์ เก้า ซึ่งเชื่อมโยงภูมิภาคนี้ไว้ด้วยกัน เส้นทางเหล่านี้เนี่ยเป็นผลผลิตของความร่วมมือ จี เอ็ม เอส ทั้งนั้นนะครับ ที่ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเนี่ยได้ให้ทุนมา study นะครับว่า ในการสร้างถนนสร้างความเชื่อมโยงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรและเส้นทางไหนได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ให้เงินกู้เป็นเงินกู้ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับรวมทั้งให้เงิน ให้ฟรีส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับ ก็นำไปสู่การการพัฒนาจากเขาเรียกว่าเป็นเป็นระเบียงระเบียงทางกายภาพเนี่ยเป็นระเบียงเศรษฐกิจแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราพูดถึง การพัฒนาทางกายภาพเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงการพัฒนาเรื่องของ การพัฒนาในแง่ของซอฟต์แวร์ด้วยก็คือการการการพัฒนากฎระเบียบกฎหมายนะครับที่จะให้กฎระเบียบเนี่ย มันมีความสะดวกนะครับแล้วก็ลด ข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายสินค้าทั้งคนและก็สิ่งของนะครับก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็น software connectivity แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเชื่อมโยงระหว่างคนในภูมิภาคนี้นะซึ่งซึ่งก็เป็นผมว่าเป็นเป็นจุดเด่นของไทยที่ไทยเนี่ย สามารถเชื่อมโยงกับคนได้ค่อนข้างดีในภูมิภาคนี้นะครับคนจีนนะครับคนจีนซึ่งอยู่ในมณฑลยูนานก็ก็ชื่นชมประเทศไทยอย่างมาประเทศไทยคนใน จี เอ็ม เอส เนี่ยก็มีพื้นฐานทาง วัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือเป็นคนที่อยู่ใน นับถือศาสนาพุทธนะครับเพราะฉะนั้น ความชอบความเชื่อค่านิยมต่างๆก็ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไทยก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่ได้โอกาสจากการร่วมมือภายใต้กรอบ จี เอ็ม เอส นะครับที่นำไปสู่การส่งเสริมการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็เหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้ว่าในในระยะต่อไปเนี่ย จี เอ็ม เอส ก็ต้องมุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมนะครับ การใช้นวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเมื่อการการค้าการลงทุนต่างๆก็ จะต้องใช้นวัตกรรมมากขึ้น จุดหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงที่เป็นจุดขายของประเทศไทยคือนวัตกรรมภาคการเกษตรนะครับ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดที่สำคัญที่ประเทศไทยสามารถที่จะ เป็นตัวชูโรงในการทำการค้าการลงทุนได้นะครับ เพราะว่าท่านพูดถึงเรื่องของการที่เราใช้ระบบการผลิตที่ที่ใช้ตลาดเนี่ยนำการผลิตนะครับนี่เป็นหัวใจสำคัญมากเขาเรียกว่าการบริหารจัดการ supply chain นะครับที่ผลิตให้ตรงกับความต้องการตลาด ซึ่งมีนัยสำคัญที่ว่า เราจะต้องผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานตลาดด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบในการที่จะคาดการณ์ความต้องการของตลาด และก็การจัดการเทคโนโลยีให้มีความเหมาะสม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยจะเป็นโอกาสของคนไทยนะครับในการที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ ในการไปลงทุนสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตร เพราะท่านปูทางไว้แล้วว่า คนไทยเนี่ย เราเราส่งเสริมนวัตกรรมในภาคการเกษตรนะครับ ซึ่ง จุดเนี้ย wording เนี้ยมันก็จะสะท้อนไปยังประเทศ สมาชิกทั้งหมดว่า ถ้าพูดถึงนวัตกรรมภาคเกษตรต้องพูดถึงประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นตัวชูโรงที่ให้คนไทยเนี่ยเข้าไปลงทุนได้นะครับ ผมก็ยินดีใจที่ที่เห็นบริษัทไทยไปลงทุนในการสร้าง โรงงานอาหารสัตว์ใน ในสปปลาวนะครับ เราไปลงทุนในการสร้าง ระบบผลิตไฟฟ้าที่สปปลาวนะครับ เราไปลงทุน ในการผลิตพลังงานทางเลือกที่ที่เวียดนามนะครับ รวมทั้งการเข้าไปตั้งโรงงานเพื่อแปรรูปสินค้าเกษตรในเมียนมาซึ่งก็เป็นความต้องการของประเทศเหล่านั้นนะครับ นี่คือจุดแข็งของประเทศไทย ที่เรามีนวัตกรรม แล้วก็เรามีภาคเอกชนที่มีประสบการณ์ในการจัดการ supply chain ภาคการเกษตรเนี่ย แล้วเรานำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปไปขยายผลสู่เพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าบางครั้งการการการค้าการลงทุนที่ไปไปด้วยกันนะครับ ถ้าถ้าคนไทยไปลงทุนที่เพื่อนบ้าน เราก็เอาเครื่องจักรไปนะครับ เราก็เอาคนเข้าไป เราก็เอาวัตถุดิบบางตัวเข้าไปเนี่ยมันก็นำไปสู่การเพิ่มขึ้นของการค้าชายแดนนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ให้ความเชื่อมโยงเหล่านี้เนี่ยมันสะดวกในแง่ของการ การส่งสินค้าเข้าและออกผ่านชายแดนนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาพูดถึงการค้าเนี่ยผมไม่อยากให้เราพูดถึงการนำส่งออกอย่างเดียวนะครับ เรานำเข้าก็ได้นะครับ เพื่อมาสร้างมูลค่าเพิ่ม เราไปลงทุนก็สามารถที่ใช้โอกาสจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร แล้วก็การใช้ประโยชน์จากนโยบายของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ในการที่จะไปลงทุนเพื่อเพื่อสร้างงานให้เขา เรานำเทคโนโลยีเข้าไป เรามีความรู้ด้านการตลาด เราก็ไปส่งผลิตขายนอกพวกนอกภูมิภาคได้ สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคือดุลการชำระเงินนะครับ
ครับ
ที่เราไปลงทุนและมีกำไร และก็นำเงินกลับมาประเทศ ก็สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศไทยนะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่จะต้องบอกคนไทยว่าโลกในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเป็นประเทศที่ เป็นเป็นประเทศการค้านะครับ คือคือมุ่งเน้นในเรื่องของการค้าที่ใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าระหว่างประเทศเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไทยทุกคนนะครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของการประชุมนะ Greater แม่โขง Sub-Region หรือว่า กลุ่มนะฮะประชาคมความร่วมมือลุ่มน้ำโขงซึ่งเพิ่งผ่านพ้นไปนะระดับสุดยอดคือระดับผู้นำเนี่ยผ่านพ้นไปเมื่อวันที่หกที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้เองนะฮะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดยอดประจำปีนี้นะซึ่งก็ ธีมก็เน้นอยู่แล้วนะเน้นเรื่องของการค้าเน้นเรื่องของการลงทุนด้วยซึ่งเราก็นำเสนอเรื่องของนวัตกรรมก็จะทำให้
ครับครับ
ความร่วมมือนี้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วก็ยังประโยชน์แก่ประเทศสมาชิกมากขึ้นประเทศไทยก็ได้ประโยชน์เรื่องการค้าของการลงทุนด้วยอย่างแน่นอนนะ
ใช่ครับ ครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับ ครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิมลนะครับที่นำเอาเรื่องของการพัฒนาลุ่มน้ำโขง จี เอ็ม เอส เนี่ยซึ่งจะพัฒนาสู่ความยั่งยืนด้วยนวัตกรรมตามที่
ครับ ครับ
ผู้นำไทยของเรานำเสนอที่ประชุมเนี่ยนำเสนอในวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิรัฏฐ์ ทุกท่านครับ